เอาละครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราเล่นเกม Merge Simulator ใช่ไหมที่เป็นการรวมบล็อกนะครับ เรายังอยู่เกมแนวรวมกันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ที่เซิร์ฟนี้มีชื่อว่า Pet Crafting Simulator เป็นเกมที่เราจะต้องเอาสัตว์นะครับมารวมกันเหมือนกับเซิร์ฟที่แล้วเลยนะครับหนึ่งบวกหนึ่งรวมกันกลายเป็นสอง แล้วก็ได้เป็นไก่ทองคำแล้วก็เอาไก่ทองคำสองตัวรวมกัน กลายเป็นไก่สีเขียว <laughs> อ่ะส่วนทางด้านหน้านี้อ่ะอัปเกรดนี้ไปก่อน เพิ่มสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นเพิ่มจำนวนสัตว์เลี้ยงที่อยู่บนฟลอร์ใช่ไหมโอเค เหมือนกันนะครับ รูปแบบเกมเดียวกันเลย แต่ว่าในเซิร์ฟนี้ไม่มีให้สุ่มสัตว์เลี้ยง อ่าเขาเรียกอะไรผู้ช่วย minion เออ ไม่มีให้สุ่ม minion นะครับ แต่ว่าเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ ในราคาสามล้าน เออดี ไม่ต้องเสียเวลาสุ่ม <laughs> อ่ะ รวมไปก่อน แล้วก็ที่ตัวไก่สามารถคลิกได้เหมือนกันนะครับ อ่า หลังจากเอาไก่สีเขียวสองตัวมารวมกัน ได้เป็นไก่สีขาว อ่ะ ขอลองรวมต่อ ได้ออกมาเป็นไก่สีทองยักษ์ <laughs> โอเค ไก่สีทองยักษ์สองตัว รวมกันกลายเป็นสีเขียวยักษ์ <laughs> มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไก่ทั้งหมดหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมลองรวมรวมไปเรื่อยๆดูก่อน อ่ะ ตัวต่อไปที่ได้คือ อะไรอ่ะ กระต่าย ไก่สองตัวรวมกันได้กระต่ายคุณผู้ชม ข้ามสายพันธุ์ ข้ามสปีชีส์ <laughs> ผมนึกอ้าว แสดงว่ามันมีสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ไก่อย่างเดียว โอเค มีทั้งหมด อ่ะ ขอดูคอลเลกชันโอ้เยอะ เยอะเลยคุณผู้ชม เราเพิ่งอยู่ระดับเจ็ด เพิ่งอยู่ล่างที่เจ็ดเองนะครับ ไป แล้วก็ขออัพตัวเพิ่มเวลาไปนิดนึง มันจะได้ผลิตขึ้นมาได้ให้เร็วๆคุณผู้ชมกระต่ายสีชมพูสองตัวรวมกันกลายเป็น เฮ้ย กระต่ายนี่หรอ อีสเตอร์ ใช่ไหม Easter egg <laughs> แล้วก็กระต่ายสีเขียวสองตัวรวมกันกลายเป็น อะไรอ่ะ ตัวอะไร อันนี้คือยังเป็นกระต่ายอยู่ใช่ไหม กระต่ายหรือตัวอะไรเนี่ย คุณ <laughs> ผู้ชมนี่คือตัวอะไร เดี๋ยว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 กระต่ายแหละ ใช่ไหม เอ้ย แต่ตีนมันเป็นอะไรแล้วนะคุณผู้ชมเอ่อ หมาเหรอ เออ น่าจะใช่ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอา เอ้ย จากหมา กลายเป็นผึ้งซะงั้นนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค เราตอนนี้เราเปลี่ยน เราอยู่อันดับที่ สิบสาม แล้วนะคุณผู้ชม หลังจากตอนแรกหมา สิบสอง เริ่มต้นที่ สิบ เออ อยู่ประมาณ สาม ขั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นผึ้งนะ ต่อไปตัวต่อไปก็น่าจะเป็นผึ้งนะครับ คิดว่า อ่ะคุณผู้ชมครับ หลังจากเล่นมาสักพักหนึ่งหมูที่เออไม่ใช่ไม่ใช่หมู สัตว์ที่รวมมาไกลที่สุดก็คือเจ้า นี่นะครับ เจ้าหมูทองคำเนี่ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น ซึ่งคลิกทีนึงบวกทีละ แปดพัน นะครับ ก็อีกทีนึงรู้สึกว่า rebirth เนี่ยต้องใช้เงินประมาณ สาม ล้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลอง rebirth ก่อน rebirth นี่น่าจะหายหมดเลยใช่ไหมแล้วก็ได้เพชรมาคูณเหมือนกับเซิร์ฟที่แล้ว rebirth ตรงไหนเอ่ย ตรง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 นี้ใช่ไหมเอ้า สามสิบล้านเหรอ เอ้าไม่ใช่สามล้านเหรอ <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไร อ่ะเราซื้อนี่มาก็ได้ นี่ไหนๆก็มีเงินแล้ว เฮ้ย เป็นไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเสื้อสายรุ้ง <laughs> โอเค สำหรับเซิร์ฟนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ มาเล่นให้ดูแบบสั้นๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ